หล่อที่เขาไปทำอะไรได้นี่ไปลบหลุมลบอะไรได้มันก็ต้องหล่อนะธรรมดา
ทำไมถึงแบบจับพลัดจับผลูมาเล่นกับพี่พลอีกรอบหนึ่ง
เรา
ไม่เราไม่ได้ คือ เราจะรู้นะว่าเวลาพี่พงษ์เขาโทรมา ทุกครั้งอ่ะคือ เรารู้ว่าเขาอยากให้เราไปเล่น
เดินหน้าหน่อย
จริงๆคือเรื่องนี้เคยโทรมาครั้งหนึ่งแล้ว
อ่า
เหมือนเกี่ยวกับเป็นครูเป็นอะไรนี่แหละ เรื่องนี้อยู่เขาก็ เงียบไปเพราะว่าเขาคงทำเรื่องอื่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บ ก็หายไปสักพักหนึ่ง แล้วแกก็โทรกลับมาอีกทีแต่แกโทรมารอบนี้แก
เออ
เรารู้น้ำเสียงเรารู้อะไรแกหมดอ่ะ แจ๊ส ต้องมาแล้วต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้แล้วก็ มาให้แก
แล้วเขาบอก
เหมือนพี่พลนี่คือเป็นผู้กับคู่บุญเราเลย
เอาอันนี้พูดจากใจนะ
เออ
ชอบทำงานกับแก อันนี้พูดจากใจเลยชอบทำงานกับแกเพราะว่า
เออ
ชอบทำงาน
หนึ่ง เขารู้ว่าเราทำอะไรได้สอง เขารู้ว่าเรา ทำอะไรไม่ได้
อืม
นึกออกไหมแบบ
รู้ใจกัน
ก็ประมาณนั้นนะแต่บางทีที่อื่นเราต้องทำไม่ได้
เออ
แต่บางคนก็บอกว่าทำงานกับพี่พจน์ยากเราไม่มีความรู้สึกนั้น
ไม่รู้ ผมชอบอ่ะ
อืม
ผมไม่รู้ว่าใครเป็นไงแต่ละผม
คือมันทางเดียวกัน
ทำไมผมชอบด้วยแต่ด้วยความที่ น่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยความที่เราเป็นตลกอยู่แล้วอ่ะ เราก็จะไม่ชอบอะไรที่มัน
pattern เออ
เพราะเราเคยทำมาแล้วแต่เนี้ยมันท้าทายโดยที่ว่า
เออ
อย่างน้อย เวลาเราเสนอไอเดียอะไรแกก็
รับ
อันนี้ได้อันนี้ไม่ได้ก็แล้วแต่แกแต่แกมันอิสระเอางี้ดีกว่ามันเราอยากทำงานแล้วมันอิสระ
ก็เลยเป็นผู้กำกับคนเดียว
แสดงว่าเรา happy กับการที่ไม่ต้องมีสคริปต์
ถูกแต่ว่าแต่จริงๆแล้วแต่จริงพี่พศกับแกคิดไว้แล้วนะเหมือนว่าเขาเป็นทางภาพของเราเป็นทางภาพทางสนามอะไรเงี้ย
เขาอยู่ในหัวของเขาอยู่
อ๋อ
เหมือนเขาเอาเงี้ยเขาเหมือนโปรโมเตอร์มวยวัดอ่ะเหมือนเรามวยวัดอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เราต่อยอ่ะเราต่อยเต็มที่เหมือนกันแต่แกก็รู้ทางภาพเดี๋ยวแกไปตัดไปต่อไปนู่นไปนี่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
เรียกว่าถ้าพี่พศทำหนังกี่เรื่องถ้าอยากใช้พี่แจ๊สคือได้เสมอ
ก็เป็นอย่างนั้นนะ ก็ส่วนใหญ่ผมก็ไม่น้อยมากนะที่
เดินไปทางพี่หน่อย
ถ้าพูดเราจริงๆว่าน้อยมากนะถ้าไปนับเห็นจริงๆอ่ะแต่ส่วนใหญ่หลักๆเขาก็ อยู่ไปเล่นให้แกแหละมัน
อ่า
ถามว่า บางทีเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ว่ามัน รู้สึกว่าไม่รู้นะ
มัน happy ที่จะทำ
วันนี้แล้วแบบว่าพี่พศเขา
เขาก็ใจเนี่ยมัน อะไรอย่างเงี้ย
ถือว่า
คิวจะแน่นแค่ไหนก็ต้องเชียร์ให้เขาให้ได้ใช่ไหมพี่แจ๊ค
ก็ต้องอย่างนั้นอ่ะเขาก็เป็น มาเฟียมูวี่คนหนึ่งเหมือนกัน
เรารับของพ่วงกับคนอื่นบ้างไหม
ก็บ้างแต่ว่าแต่ถ้านับเรื่องจริงๆอ่ะเล่นกับพี่พศบ่อยที่สุด
อ่า
ถ้านับจริงๆก็จะ ตั้งแต่หลวงพี่แจ๊สมา ด้วยแต่สมัยก่อนนะเราไม่เคยได้เล่นเป็นตัวแสดงนำไง
อ่
ค่ะ
น่าจะเป็นเรื่องแรกที่อยู่กับพี่พศก็คือหลวงพี่แจ๊สแล้วเนี่ยมัน
า ได้นำ
พอมันประสบความสำเร็จปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็
happy
อยากจะ
เล่นต่อ
เล่นต่อ
เขาก็เหมือน เอาจริงเขาก็เหมือนคนที่ เห็นค่าเราในวันแรกนะ
อ่า
จนวันเนี้ยเขาก็ยังเห็นเราอยู่
อ่า
แบบเนี้ย
โอเค
เราก็อยากอยู่ในที่ที่ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ก็ได้แต่อยู่ในที่ที่คน
อ่า
คนหนึ่งเข้าใจเราหรือว่าไอ้นี่เราก็พอแล้ว
อ่ะพี่แจ๊สคะกับตำนานล่าสุดใหม่
อ่ะถามถึงเรื่องที่โดนลูบเป้าหน่อย
อ่า
ล่าสุดค่ะหามุมเวทีเลยพี่ขา
ครับ ช่วงนี้มันก็เข้าใจนะว่าช่วงนี้มัน
มาแรง
ไม่ช่วงนี้มันบอบบางมากๆสำหรับตัวพี่อ่ะ พี่ก็รู้สึกมันไม่เป็นตัวเองมากขึ้นนะแต่จริงๆแล้วถามว่ามายไหมไม่ได้มายนะที่มาจับ
ลูกเป้า
เพราะเราเป็นคนไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นแล้วแต่
อ่าอ่า โอเค
ทีเนี้ย เรามีครอบครัว เรามีลูก
อืม
ในผับมีโทรศัพท์
อืม
ทั้งที่ผับเนี่ยมันความ dark มันมีร้อยพ่อพันแม่เราอยู่กันเรารู้อยู่เราไม่ต้องมาพูดอะไรกันหรอก
อ่า อืม
ถูกไหมแต่ว่า ทีเนี้ย มัน เมียเราอะเป็นห่วงเรา
อืม
เขาเป็นห่วงเรา
ค่ะ
เพราะว่าเราอยู่ในที่สว่างเราไม่ได้อยู่ในที่มืด
อืม อืม
เราเข้าใจ ไอ้ตัวเราเคยอยู่ที่มืดมาก่อน
เออ
พออยู่ที่สว่างเราก็คิดว่ามันคงจะไม่เป็นอะไรแต่ถามว่าที่พูดไปอะโมโหจริง
อืม
อืม
ๆ
อืม
ไม่ได้ว่าแซวนะ
พอมันเลิก
ไม่ได้อ่า
ด่าจริง
พูดจริงเพราะเป็นคนพูดจริงแล้ว
อืม
พูดจริงแล้วก็บอกไปบอกว่า น้องต้องการแค่นี้หรอ
มาตรฐาน
แค่ โทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วก็ แค่นี้
อืม
จับไปแล้วถ้า บอกอะไรจำนั้นจำไม่ได้นะวันนั้นก็เมาด้วยถ้า ผัวน้องดู
อ่า
เออ
ถ้าเท่าที่จำได้ถ้าผัวน้องดู
อืม
เมียพี่ดู
อืม
เห็นอย่างเงี้ย เหมือนอะไรพูดเลยมันโอเคเหรอ
อืม
นู่นนี่นั่นพูดไป ไอเราก็นิสัย
อยากทำเลย
มึงอยากจับมึงจับไปเลย
เออ
อืม
เขาก็จับแต่
เขาก็บ้ายุ
ใช่แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ
เออ
เขาเมา
เออ
เออ
เราก็บอกว่ามันถือสาไม่ได้
ไม่มีสติ
อืม
แต่ว่ามันไปอ้างเราไม่ต้องมานับกันถือว่านะเขาเมาก็คือเขาเมา
ก็จบ
ประมาณ
แต่แล้วเขาก็รับผิดชอบในสิ่งนี้เขาก็โทรมาบอกพี่แจง
อืม
แล้วพี่แจงก็โกรธพี่เหมือนกัน
อ่า
เออว่า
โกรธพี่เหมือนกันว่าทำไมโกรธพี่วงด้วยทำไมไม่ดูแลกัน
วิธีการ
ถ้าคิดใน part จริงๆนะไม่ต้องมาอะไรกันเลยนะ
อ่า
ค่ะ
แต่ถ้าคนมองอ่ะ
อืม
คนที่เขา อคติมันจะมีหลายแบบ
อืม
นู่นนี่นั่นไม่ผัวอยู่บ้านนู่นนี่นั่นนี่นี่นี่
อืม
ผมเชื่อว่าทุกคนมีความระวังเหมือนหมดเมียผมก็ระวังภาพพจน์ของผัว
ค่ะ ค่ะ
เพราะผัวต้องทำมาหากินตรงนี้
ค่ะ
เออ
ไอ้ตัวผัวก็จะเป็นคน
อะไรก็ได้
จริงๆไปถ้าทุกสถานการณ์แบบกูเป็นก็กูเป็นของกูอย่างนี้นู่นนี่นั่นแต่บางที
อ่า อ่า
ทุกคนมีเหตุผลของตัวเองหมดแหละ
วิธีการแก้ปัญหามันก็เลยรู้ว่าแบบบางทีเราประชดไปมันก็แบบไม่ได้อะไรใช่
ไม่ได้ผล
ไม่ได้อะไร
ไหมพี่ใจ
แต่ มันก็กลับกันมันยากไง
อืม
มันเราอยู่กับโทรศัพท์ทุกๆเครื่องทุกคนที่จับจ้องเราคนไม่ชอบเราคนชอบเราคนรักเรามัน
ค่ะ
มั่วซั่วกันไปหมดอะแต่ว่าแบบเพราะว่า
ค่ะ
ก็จะระวังให้มากขึ้น
อืม
ที่สุดแล้วกัน
จริงจริงๆโดนบ่อยไหมพี่แจ๊ด
บ่อยก็ยังบอกครับอันนี้พูดตามหลักความจริงนะ
อืม
ผมมีหน้าที่ไป
สร้างความสนุก
เพื่อร้องเพลง
ค่ะ
ให้ทุกคนมีความสุขให้ทุกคนเต้นบางทีเราแบ่งแยกไม่ได้นะว่าใน1 ล้านเนี่ยเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตอ่ะหนึ่ง
นั่งเมานี่
พูดมากก็จะมีคนที่แบบว่า
พูดเลยวะ
เฮ้ยร้องเพลงเถอะ
พูดอะไร อ่
เออ
ไอ้คนบอกเห็นร้องเพลงมากๆมันไม่เห็นพูดอะไรเลยวะ
า ไม่เห็นพูดอะไรเลย
มันไม่มีอะไรพอดีหรอก
เออ
ไม่มีอะไรพอดีใช่เราก็จะทำ
อ่า
เสียงข้างมากที่สุดคือว่า
อืม
ด้วยความเราเป็นตลกอยู่แล้วเนี่ยพอเราเวลาเราพูดมากเนี่ย
อืม
บางทีการเป็นนักร้องมันไม่ได้ถูกคาดหวังเวลาพูดเยอะมันโอเคแต่เวลาเป็นตลกมันพูดมันไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยต้องเล่นดนตรีให้คนเต้น
อ่า
คนเต้นเยอะกว่าคนพูด คนอยากคุยกับเราเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สามารถชั่งน้ำหนักได้อะแต่ก็ว่า มันยากมากอะ
อืม
ชงเหล้าอย่างเงี้ย
ทำตัวยาก
ถามว่าพรุ่งนี้เรามีงานต่อเราไม่ได้ยิงหรอก
อืม
ชงเหล้า
ยกให้เรา
เอาเงินมาให้อะเราไม่ได้ดูถุงเงินสักบาท
เออ
ไม่ได้ดูถุงเงิน ยื่นเงินมาเพื่อจะให้ถ่ายรูป
อ่ากินหน่อย
กินเรา
เดี๋ยวถ่ายแล้วเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะเดินลูดไปเองแหละแต่บางทีเขาไม่ได้เข้าใจไงแต่ถ้าทำอะไรไม่ถูกใจครับก็ต้องขอโทษด้วยบางที
อืม
เงินนะ เอาเหล้ามาให้เนี่ย มันดาบสองคมเลยนะไม่กินนี่หยิ่งเลยนะ กินไปก็พรุ่งนี้ก็พังอีก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันพูดยาก
อ่ะสุดท้ายอยาก
พูดยากมาก
เออเห็นแล้ว
ฝากอะไรกับคนที่ไปดูคอนเสิร์ตหรือคนที่แบบจะลาบละล้วงศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็โดนกันเยอะ
อ่า
โดนเหมือนเป็นเทรนด์แล้วพี่แจ๊สตอนเนี้ย
เออ
ใช่ฮะ บางทีอะคนที่อยู่ในแสงไฟอะมันยากนะ ยากนะที่จะโต้ตอบ
อ่า
แรงกระแทกอะ เขากระแทกมาแบบนี้เราไม่สามารถกระแทกแบบนี้ได้แต่จริงๆแล้วอะ คนทำงานเงี้ยเขามีหัวจิตหัวใจนะเขาไม่ต่างจากคุณเลยนะคุณไม่ต้องมาพูดหรอกว่า เป็นคนของประชาชนทุกวันนี้ไม่มีใครเป็นคนของประชาชนเป็นคนทำมาหากินหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวกันทั้งนั้นไม่มีใครเป็นตัวอย่างที่ดีของใครคุณหาตัวอย่างที่ดีของตัวคุณเองคุณไม่ต้องมา ไม่รู้นะคุณจะมองใครไม่ได้แต่ว่าอย่ามาพึ่งพวกผมเลยคนเรามันจะดีได้มันดีด้วยตัวเองไม่ต้องไม่ได้ดีด้วยใครหรอก
ค่ะ ค่ะ
เราต่างคนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันน่ะ ถ้าคุณไม่ได้ให้เกียรติเขา แล้วคุณจะให้เขามาให้เกียรติไม่มีคุณต้องให้เกียรติเขาก่อนเขาถึงให้เกียรติคุณแค่นั้นเอง
ให้เกียรติซึ่งกันและกัน โอเค
โอเคเรียบร้อยขอบคุณครับพี่แจ๊คพี่เสิร์ชจ้า
ค่ะพี่แจ๊ค insert นิดนึง
ได้จ้ะ
พี่แจ๊คกล้องนี้ครับ
ไปงานไหนต่อ